โรงเรียนบ้านปูลาเจ๊ะมูดอ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 2 เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่บนพื้นที่เกาะ โดยมีแม่น้ำตากใบ และทะเลอ่าวไทยล้อมรอบ ต้องใช้การสัญจรโดยการเดินเท้า ข้ามสะพานของศูนย์วิจัย และพัฒนาประมงชายฝั่งนราธิวาส หรือทางเรือเท่านั้น เนื่องจากผู้ปกครองส่วนใหญ่ประกอบอาชีพประมงพื้นบ้าน และรับจ้างในประเทศมาเลเซีย ซึ่งต้องทิ้งบุตรหลานไว้กับปู่ย่าตายายหรือญาติ อีกทั้งอาชีพประมงมีรายได้ไม่แน่นอน ประกอบกับปัญหาทางเศรษฐกิจในสถานการณ์ปัจจุบัน ส่งผลให้เยาวชนส่วนใหญ่ไม่จบการศึกษาภาคบังคับ และบางส่วนจบแค่ป.6 เท่านั้น โรงเรียนบ้านปูลาเจ๊ะมูดอ ได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 เพื่อมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่นักเรียน มีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ
ค่ะจากการที่ติดตามนะคะนักเรียนที่จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ไปนะคะ พบว่านักเรียนส่วนใหญ่ไปศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษา แต่มีภาวะออกกลางคันถึงกึ่งหนึ่งเลยค่ะ เนื่องจากว่าโรงเรียนตั้งอยู่บนพื้นที่เกาะแล้วเด็กๆจะต้องออกไปเรียนในพื้นที่เมือง ซึ่งมีความยากลำบากในการเดินทาง และผู้ปกครองมีฐานะยากจน เนื่องจากว่าดำรงชีวิตแบบประมงพื้นบ้านนะคะหาเช้ากินค่ำนะคะ ก็ทำให้เด็กๆเหล่านี้ ต้องออกจากโรงเรียน แล้วก็มีภาวะว่างงาน ไม่สามารถประกอบอาชีพได้นะคะ ทางโรงเรียนก็เลยมีแนวคิดว่า เราจะมีการสร้างอาชีพให้กับเด็กๆนักเรียนของเรา เพื่อเป็นพื้นฐาน เมื่อเขาจบระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 แล้ว เขาสามารถนำความรู้เหล่านี้นะคะ ไปประกอบอาชีพได้ สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับตัวเองนะคะ จากการดำเนินการของโรงเรียนนะคะ โรงเรียนใช้กระบวนการ PDCA ค่ะ โดยการระดมกำลังสมองกันระหว่าง คณะครู นักเรียนผู้ปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้การสนับสนุนและก็พัฒนานะคะ หน่วยงานต่างๆ อาทิเช่น ศูนย์วิจัย ประมงชายฝั่ง มหาลัยนราธิวาสราชนครินทร์นะคะ ให้ความรู้ เพื่อพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ในนามของปูลาพาเพลิน เดินตามศาสตร์พระราชาค่ะ
การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากการใช้นวัตกรรมปูลาพาเพลิน เดินตามศาสตร์พระราชา ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนบ้านปูลาเจ๊ะมูดอ มีผลงานเชิงประจักษ์ สามารถสร้างงานสร้างอาชีพให้กับตนเอง เป็นแบบอย่างให้กับชุมชนและสังคมได้เป็นอย่างดี นวัตกรรมปูลาพาเพลินเดินตามศาสตร์พระราชา เด็กสนุก ครูมีความสุข ชุมชนพอใจ ฐานปูลาพาชิมกับวิถีริมเล ทำปลาเค็มแดดเดียวแสนอร่อย
สวัสดีครับผมชื่อกาซีรออาเวซุครับ สวัสดีครับผมชื่อนาบิลาเดริเพราะจากโรงเรียนบ้านปูลาเจมูดอตั้งอยู่ที่พ้นเกาะ มีแม่น้ำส่วนใหญ่ชาวบ้านเป็นอาชีพประมง ได้ปลาตัวใหญ่ๆ ตัวเล็กๆบ้าง ซึ่งตัวใหญ่ๆไปขายในตลาดตัวเล็กๆทำเป็นแปรรูปอาหารทะเล
ฐานยุวเกษตร ปรับผืนทรายให้เป็นผืนผักและการเพาะเห็ด ปลูกผักสวนครัวในดินเพาะโรงเรียนบนเกาะเราทำได้ ฐานผันขยะให้เป็นผลิตภัณฑ์ ขยะกระจกเป็นตู้ปลาฝีมือเด็ก ฐานสานฝันอาชีพสบู่ น้ำยา พารวย วัชพืชบนเกาะมีคุณค่า ใบคนที ผักบุ้งทะเล สาหร่ายพวงองุ่น
เกลือ น้ำ ดอกอัญชัน น้ำมะนาว น้ำทะเลพวกองุ่น น้ำตัวน้ำหอมและน้ำตาลเขียวครับ
ฐาน เชฟน้อย ตามวิถีพื้นบ้านทำโรตีใบคนที ขนมใบคนที ฐาน โรงเรียนประมง ซ่อมอุปกรณ์ประมง ฐาน รีโนเวทเศษไม้ จากสิ่งไร้ค่าริมทะเลมาเป็นเฟอร์นิเจอร์สวยงาม นวัตกรรมปูลาพาเพลินเดินตามศาสตร์พระราชา จากกิจกรรมตามหลักสูตรอาชีพ 9 หลักสูตร ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนได้ฝึกทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ ในช่วงเวลาลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ผลิตภัณฑ์ปูลาพาเพลิน เป็นสินค้าที่ขายได้จริง สร้างรายได้ให้กับนักเรียนจริงๆ โดยโรงเรียนได้เปิดตลาดการขายทางโซเชียลมีเดีย ได้มีการออกร้านจำหน่ายสินค้า ทำให้เป็นที่รู้จัก เป็นแบบอย่างให้กับชุมชน เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับโรงเรียนต่างๆ และที่สำคัญทำให้นักเรียนมีความภาคภูมิใจในตนเอง มีเจตคติที่ดีต่ออาชีพสุจริต มีความรักถิ่นฐานบ้านเกิด และสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข